วันนี้วันปีใหม่ รู้สึกว่าคนใส่บาตรทั่วประเทศไทย จะมารวมอยู่ในวัดป่าบ้านตาดเราแห่งเดียว ในโรงเรียนก็ล้นโรงเรียนชาวบ้าน ชาวบ้านตาดเป็นรวมอยู่ที่โรงเรียน ส่วนคณะสัตยาญาติโยม ในเมืองหรือตามที่ต่างๆก็มารวมกันอยู่ที่หน้าวัด แน่นมาจากนู่นสระน้ำมานู่น จนหลวงพ่อยกแขนจะไม่ขึ้น บิณฑบาตอยู่ที่สระน้ำเข้ามายกแขนจะไม่ขึ้น จนปวดแขนปวดไหล่ ก็เห็นมาเลยในคณะสัตยาญาติโยม มาใส่บาตรบำรุงถากอุปถัมภ์บำรุงภิกษุสามเณรในวัด ก็เป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจ เป็นที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็อนุโมทนาต่อคณะสัตยาญาติโยมผู้ใส่บาตรทุกท่านทุกคน เพราะว่าชีวิตของพระเรานั้น อยู่ในพระศาสนาได้ ก็เพราะยังมีคณะสัตยาญาติโยม คณะศิษยานุศิษย์ ให้ความใส่ใจ สนใจในการใส่บาตรถวายภัตตาหารแก่ คณะสงฆ์แต่ภิกษุสามเณร มาอย่างสม่ำเสมอตลอดนี้ จึงเชื่อมั่นว่า เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว พวกเราชาวพุทธทั้งหลายพวกเราคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนี่จะเป็นผู้รักษาวัด รักษาพระเณรรักษาสถานรักษาศาสนาของเราให้มั่นคง ให้เป็นหลักใจของพวกเราชาวพุทธตลอดไป เพราะว่าภิกษุสามเณรเราจะอยู่ได้ก็ต้องอาศัย จากการอุปถากจากการสงเคราะห์จากการให้ ของคณะสัตยาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ทั่วไป เพราะว่าภิกษุสามเณรเรา จะไปประกอบกิจการงานอาชีพหรือคณะสัตยาญาติโยมนั้นไม่ได้ด้วยเพราะวินัยปิดกั้นห้ามไว้ แต่อาศัยการเลี้ยงชีพได้ด้วย การอุปถัมภ์บำรุงจาก คณะศิษยานุศิษย์จากคณะ ศรัทธาญาติโยมทั่วไป เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้รับการบำรุงอุปถัมภ์ จากคณะศรัทธาญาติโยมชาวพุทธเรา เมื่อได้รับความสะดวกในความเป็นอยู่ท่านก็จะได้เอาโอกาสนั้นแหละมารีบเร่งขวนขวายศึกษาในหลักธรรมหลักวินัย แล้วก็น้อมนำมาปรับปฏิบัติเพื่อความรอบรู้เพื่อความฉลาดเพื่อความเป็นผู้ทรงธรรม เมื่อท่านมีความฉลาดในธรรมแล้วท่านก็ทำหน้าที่แทนองค์ศาสดาที่องค์ศาสดาได้ฝากศาสนาไว้ ได้นำธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแหละมาแนะนำพร่ำสอนบอกกล่าวคณะสัตยาญาติโยม คณะสัตยาญาติโยมได้เห็นภิกษุสามเณรผู้ทรงอรรถทรงธรรมประพฤติปฏิบัติอย่างไร และได้ยินได้ฟังว่าท่านได้แนะนำอย่างไรแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ที่สุดแล้วคณะสัตยาญาติโยมชาวพุทธเราทั่วไปก็เป็นผู้ฉลาดในธรรมเป็นผู้ทรงธรรมก็ล้วนแต่มีความสุขความเจริญ เพราะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ในพุทธบริษัทเราทั้งสี่ก็คือภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาคณะสัตยาญาติโยมทั่วไป เมื่อหนักแน่นมั่นคง อยู่ในหลักธรรมหลักวินัยอยู่ในหน้าที่ของตนเองแล้ว ก็เป็นการรักษาศาสนาของเรา ให้มั่นคงต่อไปถึงอนุชนรุ่นหลังของพวกเรา ศาสนาของเราที่มั่นคงยั่งยืนมาได้ ถึงสองพันกว่าปีนั้น ก็เพราะพุทธบริษัททั้งสี่ได้ทำหน้าที่ของตนเองด้วยดี อุบาสกอุบาสิกา ชาวพุทธเราทั่วไป คณะสัตยาญาติโยม ก็มีหน้าที่ที่จะ ได้อุปถัมภ์บำรุงดูแลพระศาสนาด้วยปัจจัยสี่ ที่พวกเราได้ขวนขวายแสวงหามาด้วยการประกอบกิจการงานอาชีพของเราได้มาอย่างสุจริตชอบธรรมแล้ว เราก็แบ่งส่วนหนึ่งคือส่วนเกินของเรา เราแบ่งมาแล้วเราไม่เดือดร้อน ครอบครัวของเราไม่เดือดร้อน แต่การแบ่งแบ่งปันของเราออกมาทำให้เกิดเป็นความภูมิใจเกิดเป็นความปลื้มปิติ ที่เรามีส่วนหนึ่งที่รักษาพระเณรในพระศาสนานี้และรักษาวัดวาศาสนาให้มันคงยั่งยืน นี่แหละคือการแบ่งปันของพวกเรา เราก็แบ่งปันส่วนนั้นออกมา บำรุงดูแลภิกษุสามเณรดูแลวัดวา วัดวาภิกษุสามเณรเราก็มีความมั่นคง ในการประพฤติปฏิบัติ เป็นหลัก ให้แก่พุทธบริษัททั้งหลายเข้ามาศึกษาเข้ามาประพฤติปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้นชาวพุทธเราถ้ายังมั่นคงอยู่ในการใส่บาตร อยู่ในการอุปถากบำรุงภิกษุสามเณรวัดวาแล้ว เชื่อเถอะว่า วัดวาก็จะมั่นคงแล้วก็เป็นเหตุอันหนึ่ง ที่จะเป็นเครื่องตักเตือน ภิกษุสามเณรได้ ตักเตือนได้อย่างไรล่ะ คือภิกษุสามเณร ที่ได้รับการอุปถากบำรุงจากคณะสัตยาญาติโยม ถ้าไม่อลัชชีจนเกินไป คือความเป็นผู้หน้าด้านไร้ยางอายไม่เกรงกลัวต่อบาป ก็ควรจะมาระลึกย้อนเข้ามาเตือนตัวเองสักหน่อยหนึ่ง ว่าเออแม้เราไม่ใช่ลูกใช่หลาน เราไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้อง ของอุบาสกอุบาสิกาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายก็ยังมีมีน้ำจิตน้ำใจ ที่จะแบ่งปัน สิ่งที่เขาขวนขวายแสวงหามาได้ด้วยความยากลำบาก มาอุปถากภิกษุสามเณร มาให้ด้วยความเต็มอกเต็มใจ เพราะความมีความเชื่อมั่นว่า ภิกษุสามเณรทั้งหลายที่คณะสัตยาญาติโยมได้อุปถากได้บำรุงอยู่นี้ จะเป็นผู้สนใจใส่ใจตั้งใจในการศึกษาในการประพฤติปฏิบัติธรรม ชำระกายวาจาใจของตนเอง ด้วยศีลสมาธิปัญญา ให้ใสสะอาด ปราศจากโทษน้อยใหญ่ ให้เป็นแบบอย่าง แก่อุบาสกอุบาสิกาผู้ใคร่ในการศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมได้ ที่แหละภิกษุสามเณรทั้งหลายที่ย้อนเข้ามาดูตนเองจากการน้อมนำเอาการอุปถัมภ์บำรุง ของอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายมาเตือนตัวเราเอง เราก็จะได้แต่พระเณรที่ดี ที่ทรงศีลทรงธรรม เพราะในการทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่ดีงาม ล้วนแต่ก่อเกิดเป็นผลที่ดีดีทั้งตนเองและต่อผู้อื่น เพราะฉะนั้นในในวันปีใหม่ในวันนี้ ที่คณะสัตยาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้หลั่งไหลกันมาใส่บาตร มาถวายภัตตาหารมาบำรุงภิกษุสามเณร ในวัดป่าบ้านตาดเราแห่งนี้ เชื่อเถอะว่าองค์บูรพาจารย์ ในวัดป่าบ้านตาด ก็นับแต่แต่องค์หลวงตาท่านได้ก่อตั้งวัดป่าบ้านตาดขึ้นมา แล้วก็มีศิษยานุศิษย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ขององค์หลวงตาที่เป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรม ที่ได้รับความเชื่อมั่นได้รับความเคารพศรัทธา จากคณะศรัทธาญาติโยม มาอย่างอบอุ่นหนาแน่น เช่นมีหลวงปู่บุญมีหลวงปู่ลีหลวงปู่เพียร ท่านอาจารย์ใหญ่สิงห์ทอง อะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ บูรพาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นย่อมจะมีความภูมิใจอย่างแท้จริงว่าที่ท่านได้สร้างวัดขึ้นมาและได้แนะได้ประพฤติปฏิบัติแนะนำสั่งสอนคณะศิษยานุศิษย์มาไม่สูญเปล่า แม้ท่านจะละขันธ์ไปแล้ว แต่คณะศิษยานุศิษย์คณะศรัทธาญาติโยมก็ยังได้ดำเนินปฏิปทาเดินตามรอยองค์ท่าน ที่ท่านท่านได้ทำเป็นตัวอย่างหรือได้แนะสอนไว้ มาอย่างยาวนาน เชื่อเถอะว่าองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้น จะมีความภูมิใจปลื้มปิติ ในพวกเราอย่างแท้จริง และด้วยบารมีธรรมของท่านที่มีความเมตตา ต่อคณะศิษยานุศิษย์ต่อคณะอุบาสกอุบาสิกา ต่อศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนเสมอต้นเสมอปลายมา จะไม่มีคำว่าจืดจางมาเลย บารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาทั้งหลาย ก็จะหนุนส่ง ชีวิตของพวกเราให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ก้าวหน้ามั่นคงในการดำเนินชีวิตในการประกอบกิจการงาน อาชีพ ของพวกเราให้มีแต่ความมั่นคงยั่งยืนประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมจนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ ได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนอย่างแท้จริงก็ขอให้ คณะสัตยาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปีใหม่นี้แล้วตั้งจิตเจตนาปรารถนาสิ่งใดไว้แล้วในชีวิต ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอความปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นของท่าน จงสำเร็จจงสำเร็จและจงสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ อ้าวต่อจากนี้ไป คณะสงฆ์ก็อยากอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพรพากันตั้งใจรับพร ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน ยันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัสสตุมาเต ภวัต
วันตรายโย
เขียนเองทายุโก ภาวะอภิวาน เส เรสานิจังโวยทาปัจจายโน ตารอยธรรม วาทันติ โยวานโน สุขัง ภารังอายุโตภระโตทีโรยวันนาโตปฏิภาณโต สุ ขัสดาตเมธาวีสุขัสโสอธิคจติ อายุงกตวานพรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโดย
เยกายุ ยา
สวาโหติยะถายะโทปาปัจจติติภวะตุสาปมังคารังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนะรา
โหติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต